สวัสดีครับทุกคนครบ3เดือนนะครับเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการปลูกผมของเรา <laughs> โหผมไม่ได้อัพคลิปนานมากอ่ะประมาณ3เดือนได้อ่ะ ธุระโคตรเยอะเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวนะว่าหลังจากปลูกผมมาแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงแล้วแบบเห็นการเปลี่ยนแปลงต่างๆยังไงบ้าง เป็นไงทุกคน ดูแบบ มีผมขึ้นมาไหม <laughs> หลายคนอาจจะเห็นภาพไม่ออกนะเดี๋ยวผมจะโชว์ภาพ before นี่เลย ภาพ before <laughs> ก่อนที่เราจะไปทำผมเนี่ยจะเป็นไอ้ลุงอ้วนๆเนี่ย <laughs> ผมผอมลงมานิดนึงนะประมาณให้ลดมาประมาณ5โลตอนนั้นน่าจะแบบเรียวนิดนึงตอนนั้นน่าจะเป็นโอ้โห80นิดๆมั้ง80กว่ามั้งลดลงมาเหลือ75แล้วนะครับ ทุกคนดูตอนนั้นน่ะ ผมเนาะจะเป็นแนวนี้เนาะที่เราไปคล้ายๆว่าอะไรนะไปปลูกผมมาเนี่ยผมจะเติมในฝั่งเนี้ย ให้เต็มเลย รู้สึกเต็มขึ้นบ้างยังทุกคน นี่ จากที่มันเว้าหายไปเลยนะเนี่ยถ้าแบบสังเกตดีๆมันจะเห็นกราฟอยู่เนี่ยเห็นไหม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 เนี่ยกราฟที่มันปลูกมา ช่วง 3-4 เดือนเนี่ยเขาว่าก็ยังจะร่วงอยู่นะเขาต้องรอให้ไปสักระยะประมาณ 4-5-6 เดือนก่อนหลังจากนั้นผมที่ร่วงเนี่ยมันจะขึ้นแบบฟูเพิ่มมากขึ้น เดี๋ยวผมให้ดูรูปเพิ่มเติมนะตรงนี้ อันนี้ก็เป็นแบบแนวเสยขึ้นมาว่าฉันปลูกอะไรไปบ้างนะตรงไหนนะ นี่เห็นไหมตรงนี้เด่นๆเลยแล้วตรงนี้ ที่มันเว้าเข้าไปตอนนี้ก็แบบ เต็มแล้วจ้าเต็มแล้วครับ นี่แนวข้าง ดูทุกคนดูดิ หันข้างให้เลยเนี่ย ดู นี่ทางนี้ เห็นปะ ชัดเจนปะ ได้อยู่นะ ข้างหน้าเนี่ยผมใส่ไปประมาณ นี่พอโกนหัวมันจะเป็นอย่างนี้ทุกคนอันนี้ผมงอกขึ้นมาแล้วนะเพราะมัน3เดือนละ นี่เนี่ยผมก็ เต็มเลยคาราเบลเลยรู้สึกข้างบนน่าจะประมาณ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ 2,700 กรัมนะเนี่ยตรงเนี้ย กราฟหนึ่งก็คือเส้นผม1เส้นนะคุณหมอแบบเสียบเข้าไปเสียบเข้าไปแต่ละรูขุมขนนะจะทำการแบบคล้ายๆแบบเจาะแบบเฮ้ยขุดดิคล้ายๆเหมือนเราขุดดินน่ะแล้วก็ฝังรากผมเข้าไปตัวฝังนี่เป็นปากกาครับปากกาฝังเข้าไปปุ๊บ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 นะ เขาจะดึงผมข้างหลังเรานะมาใส่ข้างหน้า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 เรียงเป็นเส้นเรียงเป็นเส้นจนมันเต็มหมดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู นี่นะผมทำตรงนี้นะ 2,700 กรัมนะแล้วก็ไอ้ตรงกลางเนี่ยไอ้ตรงกลางที่เราเห็นเนี่ยที่เป็นขีดเนี่ยตรงกลางอีกประมาณ600กรัม ผมหมดละ <laughs> เนี่ยเห็นไหมเห็นชัดไหมทุกคน นะ เชอะ เห็นชัดไหม ประมาณนี้เลยนะ เห็นไหม ก้มหน่อย มันอาจจะมีแบบหลุดร่วงไปบ้างนะ เนี่ยผมก็สุดละ <laughs> ตรงกลางมันก็จะแบบ หายเป็นยอมๆเลย แต่ถ้าไม่ปลูกนี่คือแบบตรงนี้จะใสเลยนะเนี่ยนี่ คือ ตรงกลางที่ผมว่า600กว่ากราฟ อัดกันอยู่ตรงนี้ นี่นะ600กราฟแล้วก็เส้นในข้างหลังเนี่ย เป็นเส้นที่แบบ คุณหมออ่ะ ดึงเซลล์ผมอ่ะจากข้างหลังเนี่ยเอาออกมาหมดเลยเฮ้ยออกมาแบบ คะเส้นอ่ะให้มันแบบดูเนียนที่สุดอ่ะ ผมที่ดึงออกมาแล้วนะทุกคนจะไม่กลับขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณหมอก็ทำการแบบแซมๆเนาะ ให้มันแบบกลืนกับหนังศีรษะมากที่สุดไม่ใช่ออกมาทั้งแถบนะ นี่ก็คือ ภาพหลัง10ชั่วโมงในการทำ โคตรง่วง ตามันก็จะแบบหลีๆหน่อยนะ <laughs> เห็นรอยแดงนี่ก็คือเป็นรอยช้ำนะรอยช้ำจากการปลูกผมไอ้อ้วนนั้นบอกว่าไม่ไหวแล้ว <laughs> นี่นะแล้วข้างบนนะเห็นไหมมีจุดแดงๆบนหัวด้วย จะประมาณนี้ทุกคน นี่ก็เป็นรอยเนี่ยที่ผมที่ปลูกข้างบนนะ600กราฟแต่หมอจะไปเน้นข้างหน้าซะส่วนใหญ่นะ ที่ส่วนมันเว้าอ่ะเวลาถ่ายรูปเล่นหล่อๆนี่ ป่ะเดี๋ยวเรามาดูว่า หลัง1เดือนอ่ะเป็นยังไง <laughs> อันนี้นะครับคือรูปผมหลัง1เดือนแรกตอนนั้นก็ แอบไปกินข้าวกับลูกสาวอยู่เลย นะฮะลูกสาวก็โกนหัวมาเหมือนกันหน้าเหมือนกันเด้ <laughs> เนี่ย1เดือนก็จะเป็นอย่างนั้นนะทรงอย่างนั้นเลยนะ ส่วนนี่ คือปัจจุบัน 3 เดือนครบถ้วน ยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง แน่ถ้ามองเผินๆก็แบบธรรมชาติไหม มีบางคนชมหน้าเด็กเนี่ยแอบดีใจ <laughs> ถ้ามาถามความรู้สึกผมนะว่าแบบ ตอนทำเนี่ยเจ็บไหม ถ้าถามว่าเจ็บ เจ็บอยู่ตอนเดียวทุกคนก็คือตอนฉีดยาชาเนาะ ถ้าใครเคยฉีดยาชามา อาจจะเป็นแบบยาชาที่ ผ่าฟันคุดนะ อารมณ์แบบนั้นเลย แต่ว่ายาชาพอมาฉีดหนังหัวปุ๊บเนี่ย มันไม่ได้ฉีดนานไง เท่ากับฉีดฟันคุดหรือฉีดจมูกอะพอมาฉีดแบบปลูกผมอะมันฉีดแบบรัวๆปั๊บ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 อะมันก็เลยแบบไม่ได้เจ็บอะไรมากนะสำหรับคนที่กลัวเจ็บและอยากปลูกผม ผมก็แนะนำนะทำเลย ทำตอนที่พร้อมเนี่ยแหละตอนที่ยังวัยหนุ่มวัยรุ่นเนี่ยแหละจะได้เพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองมากขึ้นเนาะส่วนเรื่องของค่าใช้จ่ายมันก็จะมีแบบหลากหลายเนาะส่วนผมเนี่ยจะทำแบบเหมา กราฟนะครับตอนนั้นก็มีโปรมาประมาณ 79,000 บาทแต่ละคลินิกก็มีเทคนิคและราคาที่แตกต่างกันออกไปเนาะก็สามารถไปปรึกษาคลินิกนั้นๆได้นะครับบางคนอาจจะปลูกน้อยหน่อยอ่ะแบบถ้าเป็นกราฟเนาะมันก็อาจจะค่าใช้จ่ายถูกลงเพราะว่าเป็นการปลูกแบบตามจริงแต่ถ้าคนที่แบบ ผมล้านเยอะๆอย่างผมเนี่ยก็การทำเรทแบบเหมาเนี่ยอาจจะคุ้มค่ากว่านั่นเองนะครับพอทำเสร็จแล้วเราก็แน่นอนเราก็รู้สึกว่ามีความมั่นใจมากขึ้น เพราะว่าเมื่อก่อนที่ไปคุยกับลูกค้าที ต้องแบบจัดทรงผมก่อนนะให้ตรงนี้มาปิดตรงนั้นมาปิดตรงนี้ เพื่อเราจะได้ดูดีเนาะในสายตาคนอื่นๆนะฮะคุณหมอก็แนะนำนะ เนื่องจากเป็นผมล้านจากพันธุกรรม ก็แนะนำให้ผมกินยาควบคู่ไปด้วยจะได้แบบผมฟูดกดำมากยิ่งขึ้นแต่ผมก็ไม่กินนะผมว่ามันก็โอเคละดูไม่น่าเกลียดละครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ จะเข้าสู่การลดน้ำหนักละ <laughs> อ้วนไม่ไหว <laughs> ดูเดี๋ยวทุกคนกล้ามย้อยหายหมดเลย นี่แต่ว่ามันยังพอมีแบบ ของเดิมอยู่นะ นิดนึงนิดนึง แขนดูใหญ่อะ <laughs> ช่วงนี้ก็ PM 2.5 หนานะทุกคนก็ ถ้าเกิดไปไหนมาไหนก็อย่าลืมใส่แมสกันด้วยนะอย่างน้อยก็สัก2ชั้นนะครับถ้าเป็นแมสทางการแพทย์เนาะประหยัดด้วยแล้วก็ไม่ต้องไปซื้อแมสแพงๆใส่2ชั้นก็สามารถกันฝุ่นได้มากกว่า 96% ละ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวยังไงผมขอจบคลิปนี้ไปก่อนเนาะอาจจะเป็นคลิปสั้นๆเดี๋ยวหลังๆนี้ก็จะมีเวลามากขึ้นแล้วเดี๋ยวจะทำคลิปมาให้ทุกคนดูกันเยอะๆขึ้นนะครับ ก่อนจากกันหากเป็นการไม่ดูรบกวนก็ฝากกดไลค์และ Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันบ๊ายบาย